รีวิวการจัดส่งและติดตั้งหลังคาวันที่ 17 ถึง 31 เดือนตุลาคม รวมงานบ้านลูกค้าที่ใช้หลังคา APVC ใสขุ่นรุ่นลอนสูงหลังที่ 1 นะคะ เขตประเวศ ลูกค้าใช้ทำเป็นกันสาดข้างบ้าน 2. ซอยลาดพร้าว เป็นโครงการ GH8 นะคะ หลังติดตั้งเสร็จหลังคาแล้วจะมีความโปร่งแสงกำลังพอดี รวมงานบ้านลูกค้าที่ใช้หลังคา APVC สีเทารุ่นลอนสูง ลูกค้าของเรา ทั้งในตำบลศาลายาและเขตบึงกุ่ม ที่ใช้หลังคาสำหรับทำเป็นโรงจอดรถค่ะ รวมงานบ้านลูกค้าที่ใช้หลังคา APVC สีเทารุ่นลอนต่ำ ลูกค้าของเราจากบริเวณพื้นที่เช่น อำเภอบางใหญ่ จังหวัดระยอง พระราม 2 เขตดอนเมือง ถนนประชาอุทิศ และใช้หลังคาสำหรับต่อเติมบ้านทำกันสาดหน้าบ้านและโรงจอดรถ รวมงานบ้านลูกค้าที่ใช้หลังคา APVC สีขาว รุ่นลอนสูง ลูกค้าของเราแถวถนนรัชดาภิเษก เพชรเกษม สาย 4 ถนนลาดหญ้า อำเภอบางพลี ถนนสุขสวัสดิ์ ลูกค้าใช้ทำเป็นกันสาดหน้าบ้าน ข้างบ้าน โรงจอดรถ และมุงหลังคาอาคาร หลังสุดท้าย จังหวัดนครปฐม ลูกค้าใช้หลังคา APVC สีขาวรุ่นลอนต่ำ ทำกันสาดหน้าบ้านค่ะ สนใจติดต่อเพิ่มได้ที่ Line @apvc Roof โทร 0814921600 หรือ www.apvcroof.com